นี่คือ signature ของเชียงคานก็คือมะพร้าวแก้ว
สาวแม่โขงเอ๋ย
ของเชียงคาน มะพร้าวแก้ว
เชียงคานบ้านเฮาเมืองนี้ของเก่านานเนางด
สวัสดียามเย็นครับ ที่นี่คือ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ชมบรรยากาศยามเย็นครับ ขณะนี้เวลา สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศริมโขงอำเภอเชียงคาน มีฝนตกปล่อยๆ ฝนตกปล่อยๆ อ่า บรรยากาศดีมากๆเลย อืม ภูเขาทาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ข้อมูลเมืองเชียงคาน บรรยากาศที่ริมโขงนะครับ น้ำโขงกำลังล่องเรือ นี่ดูสิ ล่องเรือ บรรยากาศดีมากๆเลย
ฮะ ตุลามาคนเริ่มเบาบาง อยู่ที่ใต้ช่วงห้องจ้าเลย
ในนามของ ท่านปลัดกระทรวงนะครับกระผมขอขอบคุณหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วน ที่ให้ความสำคัญและผลักดันในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมในพื้นที่ จนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการขับเคลื่อนตลาดบกจนประสบผลสำเร็จมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ สุดท้ายนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการผลิตกำลังร่วมกันพัฒนาตลาดบกเชียงคานเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งและมีความยั่งยืนตลอดไปเป็นส่วนสำคัญในช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลและขอเปิดตัวตลาดเชียงคานเมืองสีสันวัฒนธรรมริมโขงณ บัดนี้ขอบคุณครับ
แทนของจังหวัดเลยด้วยนะครับ ท่านแรกครับคือท่านณรงค์จินอ่ำนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ
เชียงคานบ้านเฮาเมืองนี้ของเก่านานเนางดงาม ผู้ใดได้มาเยี่ยมยามก็อ่อนสอนนำวัฒนธรรมสืบสาน
ลมเย็นสวยๆริมคลองยามแลงฮักแพงแบ่งปัน มะพร้าวแก้วข้าวจีหอมหวานเฮือนเก่าโบราณเชียงคานบ้านเฮา
มาเด้อมาเที่ยวเชียงคานกินข้าวนำกันเชียงคานบ้านเฮา
สาวแม่โคงเอ่ยเพิ่นฮักงามบัดนี้มาซอยกันโหมแห่ง ลมโซยมาสิ
การแสดงชุดนี้นะคะมีชื่อว่าแก้นยางนะคะแก้นยาง ก็คือแคนเดินนะคะเป็นจังหวะช้าๆนะคะ ฟ้อนแคนนะคะเป็นการแสดงของชาว
ไส้ดูไส้กรอกยักษ์ ไส้กรอกยักษ์ไส้กรอกใหญ่จริงๆไม่เผ็ดสามสิบบาทเผ็ดก็สามสิบบาทเหมือนกันเป็นไงขายดีไหมวันนี้ฝนก็ตกเนาะ เออฝนก็ตกพอดีเลย วันนี้คนเยอะนะ เสียดายที่ช่วงหัวค่ำฝนตก ดีนะฝนที่มันหยุดให้ นี่คือ signature ของเชียงคานก็คือมะพร้าวแก้วเป็นไงลูกช่วงนี้ขายดีไหมมัน
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆเนาะฝนตกใช่ไหมลูกเอ้ยดีดีนะที่มันหยุดเนาะ ดีที่ฝนหยุด
จะตกอีกไหมเนี่ย
ใช่อย่าตกเลย <laughs> สงสารแม่ค้าจะตก
เก้าสิบบาทครับ
ถนนคนเดินที่เชียงคานวันนี้เยอะจริงๆคนนักท่องเที่ยวเยอะมากเพราะเป็นวันเสาร์ เยอะมากเลย ของเชียงคาน มะพร้าวแก้ว อืม มะพร้าวแก้วของฝาก วันนี้เชียงคาน นักท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับ ช่วงหกโมงเย็นฝนตกแรงมาก ดีนะที่ฝนหยุด